เฮ้ยเฮ้ยเฮีย วู้ ยิว เอ้ยเฮ้ย ว้าว ยิว กูร้องทำไมอ่ะ กู entertain นะครับน้องๆวู้ โว้ โว้ เบียร์
คำเตือน การปั่น BMX ผาดโผนในคลิปนี้ เป็นการกระทำที่เสี่ยงอันตราย
แสดงโดยสตันท์แมนมืออาชีพ
เป็นความสามารถเฉพาะตัว น้องๆ หนูๆ ที่ดูอยู่ ห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาด เพราะล้มแล้วมันเจ็บ
ไม่เหมาะกับคนโลกสวย feel เด็กเมกาเข้าใจเปล่า จอบอ โย่สวัสดีแก๊งแก๊ง เจอกันอีกแล้ว Rolls Channel อ่ะ ผมนัทโรนะ วันนี้ ก็เหมือนเคย กูว่า เนี่ย จะเซ็ตรถใหม่ นี่ของแต่งดูยางด้วยเป็นยังไง ยังไม่รู้จะเอาไหนไว้หน้าไว้หลังเลย อ่ะเดี๋ยวลองดิว่าอันไหนวะจะไว้หน้า ฮึบ นี่เป็นไงลายต้องเฟี้ยวๆอย่างนี้ เป็นไงสลิมสลิม เยดโด ผมชอบลายกาโม่ครับผม เหมือนแพนซ่าครับน้องๆเป็นยังไง เดี๋ยวอัพรถใหม่ ไปทัวร์งานไคจี้ขอนแก่นนะ นี่ก็มีเด็กน้อยมาหนึ่งคนเนี่ย <coughs> น้องใหม่
โยแกงแกง
มีช่องอะไรฝากไหม
ช่องดีทีดีสองร้อย sub แล้ว
เออ ดี อี ที นครสวรรค์นี่รถน้องเขา
สุดในนครสวรรค์นะครับ
สุดในรุ่นเขาว่าสุดในรุ่นเดี๋ยวเจอกูเป็นยังไงเดี๋ยวเตรียมเซตรถเลย นะไปชมกัน ทำอะไรกันวะ
สวัสดีครับพี่ฮอป
เออสวัสดีครับพี่ครับดูบ่อยนะมึงอ่ะ รู้จักว่าน่ะนัดโลอ่ะ นี่ใส่โลฮับด้วยครับ นี่เสื้อมันสวยครับน้องๆอันนี้เตรียมแก๊งเนาะ แก๊งพิโลกจะไปตีขอนแก่นแล้วก็ไปรอเจอกับแก๊งเชียงใหม่ โอ เอส เอ View House ที่ตรงนู้นอะครึ่งทางเออก็ว่ากันไปเจอกันตรงไหนก็ตรงนั้นอะเนาะตามนั้นเดี๋ยวประกอบรถก่อนเป็นไงเรียบร้อยรถใหม่เสร็จละไปดูกันดิ นี่ กูก็บอกว่ารถใหม่จริงๆแค่เปลี่ยนแค่ยาง เบาะ เป็นยังไง สีชมพูเลยสลิมสลิมไปเลย มีฮับกาดเพิ่มฮับกาดด้วยซีนีมา อย่างเฟี้ยว ก็เดี๋ยวรอเตรียมกันไปขอนแก่นนะแก๊งๆนะ
ครับผม
โอเคนะว่ากันเดี๋ยวไปเจอกันกลางทางไว้เดี๋ยวไปหาแก๊งขอนแก่นที่กลางทางนะเสีย เฮ้ยเฮ้ยเฮีย ตกใจมาเลยชิบหาย เฮ้ยว่าไงครับช่องอะไรครับช่องอะไรครับช่องอะไรครับ
Rolls Channel ครับ Rolls Channel
เออดีไม่บอกช่องคลอดไอ้นี่มันน่ารักน่ารัก อันนี้คือมาจอดรอที่ อ่าเขาเรียกว่ากลางทางเนาะ แล้วก็จะไปกันขอนแก่นคืนนี้ ว่าไงครับ
อ่าครับเขาส่งมาครับ
อ๋อ โอ เอส เอ ฮะ
อ่า
เขาบอกมึงตบได้จริงเปล่า
เอาเลยเอาเลยเอา
จริงป่ะ เนี่ยตบได้จริงป่ะไปเลยสัตว์ <laughs> นี่ยังให้เกียรตินะนี่
สวัสดีพี่สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เหมือนไม่ได้มาด้วยกันนะ
อืม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับช่าง
เฮ้ยอยากกินน้ำอ่ะ
อ้าวแท็กมือสิเพื่อน
เอาเอาแท็กแท็กนึกว่าปัดไม่ได้เล่นด้วย
เอ้ยโยสวัสดีก็อต โอ เอส เอ แกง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 เป็นไงคลิปไปแล้วกูบอกแล้วดราม่าชัวร์มาเต็มเลยเป็นไง <laughs> ชอบใจเลยเฮีย
ด่าเขาเฉยเลยผมเหมือนโกรธใครมาไม่รู้อ่ะ
ก็เดี๋ยวไปกันขอนแก่นมันแน่นะว่ากัน
เดี๋ยวไปการขอนแก่นมันแน่
โอ เอส เอ เออ เจอกันหน้าแกงแกง
ก็ส่งลงไป
โย แกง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 ไม่ไหวแล้วสัสกว่าจะถึงขอนแก่นเนี่ย ตอนนี้กี่โมงนะตีสาม
ตีสามยี่สิบเก้า
อ่าตีสามกว่าละตีสามจะตีสามครึ่งแล้วดูโอ้โห นี่รถแก๊งเชียงใหม่
ของแก๊งพี่แยกกันนะ
นี่แก๊งโร
ห้องพี่แยกกันนะพี่พี่
เอาถึงห้องละก็พักผ่อนก่อนเนาะคืนนี้แม่งขับรถมา แบบทั้งคืนเลยพรุ่งนี้ไปมันกันด้วยแก๊งแก๊งนะ ฝันดีสำลีแปะหัวนะไอ้แสบ โย่ วันที่สอง เฮ้ย ปลุกกูแต่เช้า อยู่ไหนกันวะเดี๋ยวตามหาแก๊งแก๊งก่อน หมูกระทะเอาให้กินทั้งคืนไอ้นี่ กินแต่เช้าเที่ยงเที่ยงโอ้โห นี่ครับ
ครับผม
นี่ครับสวัสดีครับ
ตามสบายเลย
ครับผม
วันนี้
สวัสดีครับลูกพี่สวัสดีครับ
ครับวันนี้มาเที่ยวบ้านพี่ดิวนะครับผม
ครับผม สวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ไอ้เหี้ยหมูกระทะเขาให้กินตอนเย็นๆไอ้นี่มาอะไรแต่เที่ยงเนี่ย โอ้โห
เนื้อนี่เอามาจากเชียงใหม่เลยเนี่ย
ใช่เหรอพี่
ใช่ครับผม
อ๋อเหรอ
เอามาจากเชียงใหม่ทุกอย่างมาเชียงใหม่หมดเลยกระทะหม้อ
แล้วแล้วบอกผมว่าพี่ไม่มา
พี่อยู่นี่อยู่แล้ว
อ้าววาร์ปสายวาร์ป
ไม่ได้ไปไหนเนี่ย
สายวาร์ปจริงๆโอเค เดี๋ยว
บ้านน้อง
แดกกันเจอกัน ไอ้เหี้ย what's up
Hey, what's up, bro?
ไอ้เหี้ย what's up
Channel
อ่า ยินดีที่ได้รู้จักครับบักขำสองตัว Yeah Yeah
ไม่ต้องพูดเราอ่ะ
ไม่รู้เหี้ยอะไรให้เหี้ยเจมแปลตลอดเพราะวันสองคนแม่งพูดกันไม่รู้เรื่องไอ้สัตว์โตเป็นควายพูดไม่รู้เรื่องเลยเหี้ยเอ้ย เฮ้ยเด็กดังเลยนะ โอ้ยรังแกน้องนะพวกมึงนะโอเอฟเอ
แกเติมละแกเติมละ
คนละไปเลย
อ่ะเตรียมออกไปละไปปั่นกันเนาะบรึงแก่นนคร เฮ้ยใจเย็นไอ้สัตว์แหมเห็นยางใหม่รถใหม่หน่อยไม่ได้นะหนุ่มนะ
ไปลุยกัน
อ่าลุยกันดิ ต้องลุยดีว่าแก๊งแก๊งกูนัดโลครับอยู่กับดิวสิบแบบวิทนะฮะวิวเฮาอ่ะ หรือจะเอาแน่ ไปเจอนะแต่ตัดคลิปเป็นโกโบนะนะว่ากันไปอย่าลืมนะดูโกโปร BMX ด้วยนะ Peace Hello my boy Hello แกงแกง เงียบป่ะพ่อมึงเหรอสัตว์
เหยียบตีน
เงียบเฉยเฮียหยิงซะแล้ว หยิงซะแล้วชิบหายยัง ยัง เดี๋ยวปั่น GoPro นะ โอ เอส เอ แต่ว่าไปคลิป GoPro นะ สวัสดีครับตี้ อันนี้วาร์ปมาบึงแล้วเว้ยเนาะ ก็เพิ่งไปปั่น GoPro เสร็จไอ้เหี้ยแม่งโคตรเหนื่อยเลยเว้ย เป็นยังไงเดือดเดือดทุกตัว มีแก๊งวิวเฮาส์โร อะไรอีกอะชิวออเดย์ เอ็น เอ็น บี นพรัตน์ นี่ยังไงหรือจะเอาหรือจะเอา อย่าอย่ามีเรื่องกับกูขอร้อง เดี๋ยวกูโดนเดี๋ยวกูโดนเล่นไอ้เหี้ย สวัสดีครับไผ่วันแรก ก็มันแล้วเนาะ
ใช่วันพรุ่งนี้มีมาอีกแน่
อ่า
ๆขอบคุณมากครับที่มาอะไรอ่ะ
กูดีดกูดีดโอ้ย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 ชิวออเดย์นะ ป้าฝากด้วย
ไหนอ่ะ
เฮ้ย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 ลาลา โอ้ ว้าว อย่าเด้อไอ้ไง เจ้าถิ่น
แม่ปกติมันจะเตะมาข้างหน้า
อย่างเดือด วู้ ยู อ้าว เป็นไงล่ะแก๊งแก๊งแก๊งกูโคตรสุด น้องๆ ยู ว้าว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  สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่จุด
สวัสดีครับ
เอ้ยเฮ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 ้ยใครมาเนี่ย สวัสดีครับแก๊งแก๊ง
สวัสดีครับ
เออ
แฟนคลับมึงก็ไม่ได้แก๊งแฟนคลับอ่ะ
เยอะเลยแก๊งแก๊ง เป็นไง โอ จี โอ จี ขอนแก่น พี่จูดกับภาคกู ที่ผายแล้วไปสกูตเตอร์แล้วกู เฮ้ยเฮ้ยอย่างชอบเลยครับ อย่างชอบเลยครับน้องๆ
อยู่ดีๆไม่ชอบไอ้เหี้ย
ตอนไม่มีกล้องนะก็ติดเนียนสวยงาม
ไต่กีฬาใช่ไหม เอาอีกไหม ไม่เอาแล้ว สวัสดีครับรูปหล่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รูปหล่อรถแพงอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวต้องรีวิวซะมั้งนั่นแหละ เด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อย ไอ้เหี้ยใครเล่นเก่งเพื่อนกูหมดไอ้สัส แกงแกง
ร้อยแปด bar spin ร้อยแปด bar spin
โอ้ยแล้วมั้ง ไม่เอาแล้ว
ไปจัดไปร้อยแปด bar spin นะ
นี้
เฮ้ยเหมือนเดิมท่านี้โคตรได้เลยว่ะนัท
เห็นปะเท่กว่าร้อยแปดบาร์ไอ้เหี้ย
อะไรวะ เย้ โอเอเซก็ทำได้ท่าเนี้ย
โอเคเอา ลำบากกูอีกละ
อย่าให้อายอย่าให้อาย อย่าให้อาย
เอาเลย
อย่าให้อาย
กูนัดโล
เฮ้ยเฮ้ย
กูนัดโลครับ โอ เอส เอ เจอได้
เฮ้ยเฮ้ย
เจอได้ครับ
เฮ้ย
สวัสดีจ้าช่อง Rolls Channel
อ่า ชินบอย พูดที่อะไรสัตว์
เอาครับเนี่ย จะไปไหนกันต่อ
Let's go Let's go เป็นไง ชิวๆกันตอนคืนนี่แค่ อี พี แรกนะแก๊งแก๊ง มาพรุ่งนี้วันงาน ก็ดูเอาอย่าลืม subscribe ไลค์แชร์นะเว้ย เค เค ซี เค เค ซี วู้ เยเด้อ นี่ยังไง ยังไง วู้ แกงแกง ยิว กูร้องทำไมอ่ะ กู entertain นะครับน้องๆวู้ฮู้ บอกแล้วแก๊งเราโคตรใหญ่ว่ะน้องๆ วู้ฮู้ บอกเลยถ้ามึงรำคาญก็ไม่ต้องดูใช่ไหมไอ้สัตว์ฮะ entertain ไหนสัตว์ วู้ฮู้ เอ็ดแค่ไอชิวอาเด อ้าวเป็นยังไง มึงดิดได้ดิดไปไอ้สัตว์ไม่ชอบก็ไม่ต้องดูก็จบก็แค่นั้นไอ้เหี้ยเอ้ยยากตรงไหนวะ อ่าโอเคนี่ก็มาหอนาฬิกานะที่แก๊งชิวอเดย์แม่ง มาเล่นกันอยู่ที่นี่ BMX อ่ามีสเก็ตบอร์ดด้วยเนี่ย น่าจะเคยเห็นนะใครเป็น เอฟ ซี ชิวอเดย์ก็ดูกันเอา ถึงแล้วว่ะ แกงแกง อ่ะก็ตามนั้นใครที่บอกกูร้องอ่ะพูดหลายรอบแล้วไอ้เหี้ย กู entertain นะไม่ชอบก็ไปดูคลิปอื่นไอ้สัตว์ใครห้ามมึงนะเออ ไอ้บ้า อ่ะ
ใครไม่ชอบนันโลมาดูดีทีอ่ะ
อ่าต้องงั้นดีวะอยู่กับชีวาเดย์ฮะ
ไม่ชอบนัดโลดู โอ เอส เอ ครับ
เออ รถใหม่น้องๆไม่ได้ถ่ายถ่ายแต่คนอื่นตัวเองไม่ได้เล่นเลยน้องๆสักหน่อยดีกว่า
เย่ ขำๆไปเพื่อนกู ไอ้เหี้ยเกือบกดถ่ายไม่ทัน ก็ผมมันนัดโลไอ้ศาสตร์
อย่าดิสกูเยอะกูก็เล่นได้แค่นี้ก็แค่สิบกว่าปี
โทษทีครับ
เป็นยังไง ว้า โอ้ โหดแท้ ไอสัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยอย่างเด็กอะไอ้เหี้ย เอ้ยเท่าทารกที่หมายไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยโคตรเท่าทารกเลยที่หมาย ถ่ายกูมั่งดิกูอยากปั่นเล่นมั่งอ่ะไป
พี่เบียร์พี่เบียร์ไอ้นัท ไอ้นัทนะไอ้นัทนะ
ขอโทษขอโทษสวัสดีครับซามาโอะรูปหล่อ
สวัสดีครับ
วัยรุ่นบ้านช้าง
ในยุคโคด้วย
อ่าวัยรุ่นบ้านช้างฮะ
ครับผม
โควิดสัตว์
โคด้วย
เออโควิดก็ได้เฮีย
ได้
เออ โอ้ แก๊งแก๊งไอ้สัตว์ ขอบคุณสปอนเซอร์นะพี่ปอนอพอลโล นะ สนใจสเก็ตบอร์ดเซิร์ฟสเก็ตไปร้านเขาเดี๋ยวผมขึ้นมาให้เพิ่มนั่นไงร้านอพอลโลอยู่มอนอนะเว้ยหลังมอ นะอยากได้เซิร์ฟสเก็ตสเก็ตบอร์ดทักไปหาเขาเผื่อมีส่วนลดบอกมาจากช่องโลอ่ะตามนั้น ต้องเชื่อดีวะเพื่อน เป็นยังไงล่ะแก๊งแก๊ง แก๊งแก๊ง ว้าว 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 เรียบร้อย อ้าวที่เฉยไอ้สัตว์ ว้าว เย้ ไอ้เหี้ยยังขิงไอ้สัตว์ นี่เป็นไง โอ เอส เอ ทำไมจริงๆหลังกล้องนี้นักเลงขนาดนี้ใช่ไหม
พี่กอพี่กอซิล่าเชียงใหม่
โอเค Rolls Channel อี พี แรกพักผ่อนก่อนเนาะอยู่กับแก๊งว่ะนัสโร โอ เอส เอ วิวเฮาส์ แล้วก็อะไรอีกอย่างชิวออเดย์
ช่องคลอด
เออนั่นแหละ
ช่องคลอด channel
สวัสดีครับผมกันชิวาเดย์นักปั่นอันดับหนึ่งของขอนแก่นครับ
อ่าได้เลย
พี่เกรงใจพี่
โอเคนะ อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์แล้วก็ถ้ามึงอยากปั่น BMX แก๊งแก๊งคนไหนทักมา Rolls Channel อืม
กูนัดโล
ตามนั้นเออกูนะโล
นัดโล
แล้วบอกฝากไปถึงใครที่แม่งไม่ชอบกูมึงก็ไม่ต้องดู
กูนัดโล
เออแก๊งแก๊งกูแม่งเยอะ คนที่แม่งอยากดูเขาอยากดูกันเนาะใช่ไหมแก๊งแก๊ง ดูเพื่อความสนุกเว้ยดูเพื่อความบันเทิงอยากดราม่าก็เอาเต็มที่นะกูนะโร โอ เอส เอ ไอกันชิวออเดย์เซียอย่าลืม subscribe ไลค์แชร์
นักปั่นอันดับหนึ่งอะครับ
อ่าครับผม <laughs> bye bye เจอกัน อี พี สอง